บางคนก็ เอาละ อย่างยุบหนอพองหนอเนี่ยไม่ใช่พระพุทธเจ้าสอนนะ จุดเริ่มต้น ไม่ใช่บุตด้าเทคนิคนะ เป็นมหาสีเทคนิค ฮะจุดเริ่มต้นของของยุบหนอพองหนอจริงไหมเกิดจากพม่า คนที่ผลิตเทคนิคนี้ขึ้นมาเนี่ยคือ ชื่อว่าสีแต่ท่านเป็นมหาเรียกว่ามหาสี เกิดที่พม่าคนไทยเราเนี่ยก็ส่งพระไปเรียน ถึงมีหนอหนอหนออยู่ทุกวัน ฮะ ฮะ ยุบหนอพองหนอไม่ใช่พระพุทธเจ้าสอนนะ เกิดเป็นอาจาริยวาสขึ้นมาอีก เห็นไหม อันนี้เรียกว่ามหาสีมหาสีเทคนิคไม่ใช่บุตด้าเทคนิค ฮะ ก็หลากหลายขึ้นมายิ่งหลากหลายก็ยิ่งสับสนเทคนิคผลิตเทคนิคขึ้นมา มากมายเท่าไหร่ก็ยิ่งฟั่นเฟือ ไม่รู้จะไปทางไหนดีเดี๋ยวนี้ชาวพุทธเราสับสนมากลืมหลัก ลืมหลักของพระพุทธเจ้าสอนคืออานาปานสติ ทั้งที่พระพุทธเจ้าพูดนะ ตถาคตตรัสรู้ด้วยอานาปานสติ